หลายสัปดาห์ที่เราได้คุยและได้ความรู้ในเรื่องของศาสตร์การเซ็นลายเซ็นกับดรสมชัยนะคะ หลายคนบางทีเนี่ยสังเกตเห็นว่าเอ๊ะลายเซ็นก็ดี ชีวิตก็น่าจะดี แต่บางครั้งเนี่ยยังมีอีกเรื่องนึงที่เป็นรายละเอียดค่ะ ซึ่งไม่ได้สังเกตนะคะ และนั่นแหละทำให้ชีวิตแตกต่างกันได้ในศาสตร์ตามศาสตร์ของลายเซ็นนี้ นั่นก็คือองศาค่ะคุณผู้ชมค่ะ เช่น บางคนเนี่ยเซ็นองศาเป็นเส้นตรง บางคนเซ็นเฉียงลง บางคนองศาเซ็นเฉียงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น คนนี้ค่ะ คนนี้นะคะเป็นนักร้องดังระดับโลก เดี๋ยวมาดูกันว่าองศาที่เขาเซ็นส่งผลให้ชีวิตเขาได้อย่างไร แบบไม่น่าเชื่อเลยมาเฉลยคำตอบนี้กับดรสมชัยเจริญวรเกียรติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สงสัยแล้วค่ะอาจารย์ว่าลายเซ็นนี้เป็นของใครและองศาที่เขาเซ็นเป็นยังไงคะ
อ่าเรามาดูนิดนึงฮะลายเซ็นเองแต่ละคนก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันและลายเซ็นที่เราเห็นชัดที่สุดคือความลาดเอียงของลายเซ็น
อืม
บางคนเซ็นตรงบางคนเซ็นเอียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์มีลายเซ็นตัวอย่างให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเซ็นตรง
อืม
ปิกัสโซเซ็นเอียงนิดนึงและคนที่เราจะมา
อืม วิเคราะห์วันนี้
พิจารณากันก็คือคนคนนี้ซึ่งลายเซ็นของเขาเห็นไหมครับเอียงมากการเอียงแบบนี้จะส่งผลกับชีวิตเขาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับลายเซ็นคนนี้ก็คือลายเซ็นที่เราจะให้ดู คนนี้ก็คือเอลวิส
ค่ะ
เพรสลีย์
อ๋อ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นภาพเห็นไหมครับลายเซ็นของเอลวิส เพรสลีย์เนี่ยลายเซ็นของเอลวิส เพรสลีย์เห็นไหมฮะกระเป๋าเขาเป็นไง
โอ้โห อ้วนใหญ่เลย เงินเยอะอีกแล้ว
ใหญ่มากเอลวิส เพรสลีย์มีเงินมากมายมหาศาลและที่สำคัญที่สุดเห็นไหมครับเอลวิสเพรสลีย์
อืม อืม มีหลายกระเป๋าด้วยนะอาจารย์
เอาตัวเองกับครอบครัวมาติดกันอีกแล้ว
อ๋อ
แสดงว่าเรื่องงานและครอบครัว
ครอบครัว
วุ่นวายมารวมกัน
วุ่นอ๋อแล้วผูกกันอยู่หมดเลย
แต่สิ่งที่อาจารย์อยากให้เห็นเห็นไหมครับว่าตรงนี้คือนามสกุลตัวพี
มรดกค่ะมรดก สิบเอก
ใช่
สิบเอก
เพราะฉะนั้นเราจึงพบว่าเอลวิส เพรสลีย์มีมรดกเยอะ
เยอะมาก
มากๆแต่สิ่งหนึ่งที่จะปรากฏเห็นไหมฮะเขาก็จะมีเรื่องราวขึ้นมาแต่สุดท้าย
ค่ะ โอ้ อ๋อ
ต่ำลง
อ๋อคือ
นั่นหมายถึง
ลากลงแต่ปลายเขาก็ขึ้นนี่คะอาจารย์
ใช่แต่ว่าถ้าเรามองภาพเห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันควรจะขึ้นไปอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้คือแนวขนานกับเส้น
ค่ะ อ๋อ
ปลายมันไม่ได้บ่งบอกว่าชี้สูงขึ้นแสดงว่าคนสุดท้ายที่ทำให้เกิดชื่อเสียงแต่ไม่ส่งผลให้ครอบครัวประสบความ
อ๋อ สำเร็จ
สำเร็จถ้าถูกต้องจริงๆปลายเขาต้องชี้
ขึ้นอย่างนี้เลย
เห็นไหมครับ
ถ้าเขาเซ็นแบบนี้
ถูกต้องปลายจึงจะประสบความสำเร็จของครอบครัวเพราะฉะนั้นความสำคัญของการลาดเอียงจึงควรจะอยู่ที่ระหว่าง
ค่ะ สำเร็จ
สิบเอ็ดถึงยี่สิบ องศาพอ
อ๋อ คือแถวๆนี้พอแล้ว
ใช่เพราะว่า
คือถ้าสูง สี่สิบห้า องศาแบบเอลวิส เพรสลีย์ก็ไม่ดี
มันจะกลายเป็นเห็นไหมฮะถูกทวงหนี้เรื่องมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินและกระทบกระทั่งกัน
อ๋อ คืออันนี้คือดูระนาบทั้งลายเซ็นนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่เซ็นเอียงก็เซ็นได้แต่ควรจะอยู่ที่ระหว่าง สิบเอ็ดถึง ยี่สิบ องศา
เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะว่าศาสตร์ของลายเซ็นเนี่ยบางทีอย่างสอนเองฟังอาจารย์มาหลายๆเทปเนี่ยยังคิดว่าปลายชี้สูงไว้ก่อนตัวอักษรเวลาเซ็นระนาบขึ้นเอียงไว้ก่อนแต่เนี่ยค่ะมีรายละเอียดมากมายว่าองศาต้องประมาณไหนถึงกำลังดีสูงไปก็ไม่ดีถ้าเอียงต่ำลงยิ่งแย่เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเป็นรายละเอียดที่คุณผู้ชมสามารถมาศึกษาและเรียนรู้ได้ค่ะเพราะตอนนี้โชคดีมากเลยที่ทางดรสมชัยได้เจียดเวลาให้เรานะคะเราจะจัดกิจกรรมร่วมกับทางรายการในวันที่
ใช่
ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะเปิดเป็นศาสตร์แห่งการเรียนรู้เรื่องของการเซ็นลายเซ็นและอาจารย์บอกว่ายังจะแถมเรื่องของโหราเลขศาสตร์การดูตัวเลขเบอร์โทรศัพท์และการดูเรื่องของเบอร์บ้านนะคะเลขทะเบียนรถด้วยเรียกว่าวันเดียวเรียนวันเดียวนะคะคุณผู้ชมครบจบเลยสามารถนำไปช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ตามศาสตร์ที่อาจารย์ศึกษามาค่ะโทรไปปรึกษาสอบถามได้นะคะเงื่อนไขจัดที่ไหนรายละเอียดและราคาค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะคะที่เบอร์โทร
และทะเบียนรถด้วย
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก ขอประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายนิดนึงว่าหลายคนโทรศัพท์มาค่ะอาจารย์และบอกว่าให้อาจารย์ช่วยออกแบบลายเซ็นให้เฉพาะบุคคลคนเดียวขี้เกียจไปเรียนได้ไหม แต่จะบอกว่าข้อดีคือถ้ามาเรียนกับอาจารย์วันเดียวนะคะคุณผู้ชมได้ลายเซ็นตัวเองด้วยได้ลายเซ็นที่เป็นดีไซน์ให้คนในองค์กรพนักงานก็จะดีไปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ซึ่งถ้าพนักงานในองค์กรเราเนี่ยมีลายเซ็นที่ดีประสบความสำเร็จก็จะพาองค์กรเราให้ดีขึ้นด้วย
ครอบครัว ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมทั้งไปดีไซน์ให้กับลูกๆของคุณให้สามีของคุณให้คนที่คุณรักได้อีกด้วยวันเดียวครบคุ้มค่าเรียนรู้ได้ครบเครื่องในเรื่องศาสตร์ที่อาจารย์จะมาสอนกัน ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณดรสมชัยนะคะมาให้ความรู้ดีๆกับเราเปิดโลกของศาสตร์แห่งการเซ็นลายเซ็นด้วยคาถาของลายเซ็นเงินล้านวันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะ